Sararif จะพาทุกคนนะครับมาร้านนาดาร้านเนี้ยเป็นร้านชื่อดังอยู่ย่านตลาดเก่าเลย ถ้าเกิดว่ามาช้าบอกเลยว่าไม่ทันกินแน่นอน ที่เด็ดของร้านนี้นะครับก็คือซุปเนื้อนี่แหละซึ่งร้านเนี้ยจะเป็นร้านเก่าแก่ในตลาดเก่ายะลาเลยนะครับ
ซึ่ง
จะอยู่แถวแถวรางรถไฟลงมาปุ๊บ เราเองก็จะเห็นร้านอยู่ทางซ้ายมือ น้ำซุปของร้านนะครับแทบจะไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย ยิ่งถ้าเกิดว่าใครที่แบบชอบเปรี้ยวหน่อยๆอ่ะแค่บีบมะนาวลงไปแค่เนี้ยก็ทำให้น้ำซุปอ่ะรสชาติกลมกล่อมแล้วตัวน้ำซุปนะครับตัวน้ำอ่ะมีความข้นมากและอีกอย่างก็คือตัวเนื้อมีความนุ่มทั้งเครื่องในอะไรต่างๆอ่ะแทบจะไม่เหม็นคาวเลยนะครับ
ซึ่ง
ตัวเครื่องในเองก็แบบโอ้โหเขาต้มจนแบบเปื่อยเลยแหละบางคนน่ะไม่ได้สั่งแค่ตัวนี้อย่างเดียวนะครับเขาเองก็จะสั่งไข่เจียวมากินคู่กันด้วย
บาง
ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆอ่ะโอ้โห บอกเลยครับว่าฟินมากซึ่งเมนูเนี่ยเป็นเมนูยอดฮิตเลยเมนูที่เด็ดของร้านนะครับที่ไม่อยากให้พลาดก็คือตัวเมนูเนื้อแดงถ้าเกิดใครอยากจะทานก๋วยเตี๋ยวอ่ะก็มาทานที่ร้านนี้ได้เหมือนกันเขามีครบทั้งข้าวทั้งก๋วยเตี๋ยวช่วงเวลาที่คนมาทานกันเยอะนะครับก็จะอยู่ประมาณเที่ยงเที่ยงนี่แหละหลอกเลยว่าคนแน่นร้านนะครับจะอยู่ฝั่งขาเข้าตลาดเก่าเลย
อีก ยิ่ง ช่วง แน่น
ก็หาที่จอดได้ไม่ยากเท่าไหร่นะอย่างเลยก็คือประวัติอ่ะของร้านนี้มีอย่างยาวนานนะครับ
อีก
ซึ่งเขาอ่ะรู้สึกว่าจะเป็นรุ่นที่สองหรือที่สามนี่แหละนี่แหละคือความสวยงามของคนรุ่นใหม่ที่สานต่อธุรกิจจากคนรุ่นเก่าได้อย่างสวยงาม
นี่